สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ไรตอบคำถามแกรี่ทำแฟนเชลซีหัวใจพองโตแมนยูเสียวๆนะ โดยดีแคนไรท์มิดฟิลด์เวสต์แฮมเปิดอกไม่อยากจะอยู่ห่างจากบ้านของตนเองสักเท่าไหร่นัก ซึ่งบ้านหลังที่ว่าก็อยู่ใกล้กับทางแซมฟอร์ดบริดจ์ ที่สุดเลยนะ แถมยังบอกว่าจอห์นเทอร์รี่เป็นไอดอลของตนเองอีกต่างหาก โดยกันนี้ดีแคนไรท์กองกลางคนเก่งของทางเวสต์แฮมสโมสรชั้นนำในศึกฟุตบอลทางอังกฤษกล่าวมาว่าตนอยากจะอยู่ใกล้กับบ้านของตนเองอยู่เสมอ ซึ่งบ้านหลังที่ว่านั้นก็อยู่ใกล้กับทางแซมฟอร์ดบริดจ์สนามเหย้าของเชลซีเป็นอย่างมาก ซึ่งไรท์ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทางเวสต์แฮมตลอดช่วงที่ผ่านมาจนทำให้มีข่าวมาว่าเขาคนนี้ตกเป็นที่สนใจของทั้งเชลซีและก็แมนยู โดยที่ไรท์เปิดตัวว่าตัวเองนั้นเป็นสาวกสิงโตน้ำเงินครามเชลซีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แถมเขายังเคยอยู่กับทางแคเดมี่ที่ของที่นั่นกันอีกด้วย แต่เขาก็เคยกล่าวมาว่าชอบใจบรรยากาศของโอลด์แทฟฟอร์ดบ้านของปีศาจแดงเช่นเดียวกันทางนี้ล่าสุดทางไบรท์ได้ให้สัมภาษณ์ในหลายประเด็นกับทางแกรี่เนวิลตำนานดาวเตะของทางแมนยูที่ตอนนี้ไปเป็นพิธีกรให้ทางสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษ โดยช่วงหนึ่งเนวิลถามว่าเขาเนี่ยยังมีบ้านอยู่แถวย่านคิงสตันอูเปอร์เทมหรือไม่ โดยมันอยู่ห่างจากทางแซมฟอร์ดบริดจ์ไปเพียงแค่เจ็ดไมล์เท่านั้น ซึ่งไบรท์ก็ตอบว่ามีครับ ผมอยู่ที่นี่ตลอดนั่นแหละครับ ผมอยากอยู่ใกล้กับสถานการณ์แห่งนี้อยู่เสมอ ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจะเสียชาติกำเนิดของตนเองไป โดยแข้งวิสัยปีรายนี้บอกด้วยว่าจอห์นเทอร์รี่นั้นตำนานกองหลังของทางเชลซีเป็นไอดอลของตน โดยพอถูกถามคนที่เขายกให้เป็นขวัญใจแล้วนั้นเจ้าตัวก็ตอบแทบจะทันทีมาว่าจอห์นเทอร์รี่ครับ ผมคุยกับเขาบ่อยมากๆเลยนะ ที่จริงแล้วผมคุยกับเขาตลอดนั่นแหละครับ ด้วยความที่ผมโตมาฐานะการเป็นแฟนบอลเชลซี มีตั๋วปีของที่นั่น ได้ชมเกมทุกนัด เคยอยู่ในอะคาเดมี่มันทำให้ผมชอบ เจ ที มาตั้งแต่เด็กแล้ว เจ ที ใส่เสื้อเบอร์ ยี่สิบหก และก็สมัยที่ผมยังเป็นเด็กนั่นละผมก็บอกกับตนเองมาว่าถ้าสามารถขึ้นไปเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่ของเชลซีได้แล้วล่ะก็ ผมก็อยากจะใส่เสื้อเบอร์ ยี่สิบหก แต่พอผมโตขึ้นแล้วผมก็เลิกคิดถึงเรื่องนั้นไปแล้ว มันคงจะดูน่ากลัวนิดหน่อย ถ้าผมยังทำแบบนั้นให้จงได้ในครั้งนี้ นะนะผมเป็นว่างานนี้ดีแคนไรท์นะฮะที่มีข่าวกับแมนยูมาช่วงหนึ่งไม่ใช่ช่วงหนึ่งสิช่วงนี้เลยก็ว่าได้แต่ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าแมนยูนั้นยังไขว้เขวอยู่ดูแล้วทางดีแคนไรท์จะไปซบเชลซีซะมากกว่านะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลินการ์ดโต้ทันควันหลังรังนิกบอกกับตนต้องการเวลาพัก โดยมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดแข้งของแมนยูระบุนะฮะตนไม่ได้ขอเวลาพักเพื่อจะทำให้หัวโล่งเหมือนที่ทางรับรังนิกให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดพร้อมบอกว่าหากทีมต้องการนั้นตนก็พร้อมจะทำงานแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่โดยมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดดาวเตะของทางแมนยูสโมสรดังแห่งศึกทางภารกิจกล่าวว่าตนนั้นไม่ได้มีสภาพจิตใจที่ว้าวุ่นจนถึงขนาดต้องการเวลาพักเพื่อที่ทำให้หัวนั้นโล่งเหมือนที่ทางรับรังนิกให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แต่อย่างใด แม้ว่าจะมีข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างหนักในตลาดหน้าหนาวที่เพิ่งจะปิดตัวลงไปก็ตามแต่สุดท้ายลินการ์ดก็ไม่ได้ย้ายไปไหนซึ่งก่อนหน้านี้ปรังนิกก็ออกมาบอกว่าลินการ์ดนั้นแจ้งกับตนเองและก็สโมสรว่าต้องการเวลาพักสองวันเพื่อที่จะทำให้หัวนั้นโล่งจะทำให้เขาจะไม่มีชื่ออยู่ในทีมในเกม เอฟ เอ คัพที่ต้องเจอกับทางมิดเดิลสโบรวันศุกร์ที่สี่กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ โดยลินการ์ดกล่าวบน ทวิตเตอร์ เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตบอกว่าสโมสรแนะนำให้ผมไปพักด้วยเหตุผลส่วนตัวแต่ผมนะไม่มีปัญหาว่าวุ่นใดๆทั้งนั้นผมจะแสดงออกด้วยความเป็นมืออาชีพอยู่เสมอหากถูกเรียกใช้งานและจะทุ่มเทแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่อย่างแน่นอนนี่นับเป็นครั้งที่สองในรอบไม่กี่เดือนที่มีนักเตะแมนยูออกมาพูดหรือแสดงความคิดเห็นในเชิงที่ตรงกันข้ามกับทางรังนิกอย่างชัดเจนโดยก่อนหน้านี้รังนิกนั้นเคยบอกว่าอองโตนี่มาซิยานไม่อยากอยู่ในทีมในเกมที่เจอกับทางแอสตันวิลล่าแต่ดาวเตะชาวฝรั่งเศสนั้นออกมาสวนมาว่าตนไม่มีวันที่จะปฏิเสธการเล่นกับทางทีมก่อนที่สุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายนั้นจะเคลียร์ใจกันได้ในระดับหนึ่งเลยนะ เอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าเคลียร์กันชัดเจนแล้วไม่แน่นะผมถ้าเกิดว่าเจสซี่ลินการ์ดโมโหนะฮะอาจจะเตะเข้าโกลตัวเองก็เป็นได้งานนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ลูกกลมๆแล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รอดูก่อนได้ไหมโดลุ้นแมนยูตั้งใครคุมแล้วคอยคิดจะย้ายทีมในครั้งนี้ โดย อี เอส พี เอ็น สื่อชั้นนำรายงานมาว่าคริสเตียโน โรนัลโดจะรอดูสถานการณ์ของแมนยูว่าจะแต่งตั้งใครทำหน้าที่คุมทัพถาวรและจากนั้นค่อยตัดสินใจเรื่องจะอยู่หรือไปจากทางโลโลคอนในความฝันในครั้งนี้ ซึ่งทางคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์ของทางแมนยูจะเริ่มพิจารณาเรื่องการย้ายทีมหลังจากได้เห็นสโมสรแต่งตั้งใครทำหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้จากการเปิดเผยของ อี เอส พี เอ็น สื่อชื่อก้องของโลกโดยทัพปีศาจแดงกำลังต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนักที่จะทำอันดับในให้ติดท็อปโฟร์นะฮะเพื่อจะคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการหน้าเพราะหากทีมพลาดโอกาสในการลงแข่งขันในรายการนี้ก็มีโอกาสที่เป็นไปได้โรนัลโดนั้นอาจตัดสินใจเก็บข้าวของออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ทั้งที่เพิ่งจะหวนกลับมาเมื่อช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามทีสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันแมนยูแต่งตั้งราล์ฟ รังนิกกุมบังเฉียนแบบชั่วคราวด้วยสัญญาจนกระทั่งนะฮะจบฤดูกาลนี้โดยพวกเขาพยายามควานหากุนซือคนใหม่เพื่อจะเข้ามาสารงานต่อของนายใหญ่ชาวเยอรมันที่จะขึ้นไปทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาซึ่งทางโรนัลโดนั้นจะอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีในวันเสาร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้เตรียมจะพิจารณาทางเลือกในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้โดยเขาจะรอดูกันว่าแมนยูจะตัดสินใจแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ว่าคือใครและจากนั้นค่อยคิดเรื่องอนาคต ทั้งนี้ ซี อาร์ เซเว่น มีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นและในช่วงที่ผ่านมาก็มีสโมสรในศึกทางเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะฮะหรือว่า เอ็ม แอล เอส อเมริกาและก็ทีมในตะวันออกกลางที่พร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลเพื่อจะล่อใจเขาไปโชว์เพลงแข้งในช่วงบั้นปลายของชีวิตนักเตะในครั้งนี้ นะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูจะเอาใครดี เทียบผลงานเทนฮากกับพอชหลังบอลปรับราคาในครั้งนี้ โดยเปรียบเทียบผลงานในการคุมทีมนะฮะของทางเอริกเทนฮากและก็มาริซิโอโปเชติโนหลังร้านภูเมืองผู้ดี ชูว่าเป็นสองตัวเต็งที่ได้มาคุมทีมแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเบทแฟร์นะผมบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษ ปรับราคาให้เอริกเทนฮากเทรนเนอร์อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมแมนยูในฤดูกาลหน้า แทนที่มาริซิโอโปเชติโนกุนซือของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นที่เรียบร้อย โดยก่อนหน้านี้พอชเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งที่จะมารับงานต่อจากทางราล์ฟ รังนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังเชื่อมาว่าแมนยูนั้นต้องการได้ตัวมากุมบังเฉียนสโมสรมากที่สุด จากที่มีประสบการณ์ หก ปี กับเกมทางภารกิจ ฐานะคนที่เคยคุยกับทางเซาท์แฮมป์ตันและท็อตแนมฮอตสเปอร์ แถมอนาคตในถิ่นปาร์คเดอะแพรงยังสอกเขาไม่ค่อยสู้ดีนัก อย่างไรก็ตามหากมองในมุมมองของแฟนบอลปีศาจแดงแล้วนั้น ต้องการจะได้เทนฮากมากกว่าโปเชติโนซึ่งตรงกับร้านภูเมืองผู้ดีที่ปรับราคาให้กุนซือชาวดัตช์คนนี้ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งที่อัตราต่อรอง หกต่อสี่ แทงสี่จ่ายหกไม่รวมทุน ขณะที่พอชหล่นเป็นเต็งสอง ราคาอยู่ที่ ห้าต่อสอง แทงสองจ่ายห้าไม่รวมทุน โดยอัตราต่อรองกุนซือถาวรของแมนยูนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากนะครับผมหนึ่งกันก่อนครับกัน เอริกเทนฮาก หกต่อสี่ แทงสี่จ่ายหกไม่รวมทุน อันดับสองเป็นมาริซิโอโปเชติโน ห้าต่อสอง แทงสองจ่ายห้าไม่รวมทุน อันดับสามเป็นราล์ฟ รังนิก ห้าต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายห้าไม่รวมทุน อันดับสี่เป็นแบรนดอน โรเจอร์ สิบสามต่อสอง แทงสองจ่ายสิบสามไม่รวมทุน อันดับห้านะครับผมเป็นดิเอโก้ซิเมโอเน่ สิบสองต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบสอง ไม่รวมทุน อันดับหกเป็นดิดิเย่เดชอง สิบสี่ต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบสี่ ไม่รวมทุน อันดับเจ็ดเป็นอันโตนิโอคอนเต้ สิบหกต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบหก ไม่รวมทุน และอันดับแปดเป็นของซีดีนซีดาน ยี่สิบต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายยี่สิบ ไม่รวมทุนนะฮะ ซึ่งงานนี้หากเปรียบเทียบผลงานในการคุมทีมของเทนฮากและก็โปเชติโน่นั้นจะเป็นดังต่อไปนี้ เริ่มจากเอริกเทนฮากนะฮะ ก็งานนี้ลงคุมสนามทั้งหมด สามร้อยสี่สิบหก เกม ชนะไปแล้ว สองร้อยสิบเก้า ครั้ง เสมอ หกสิบสอง ครั้ง แพ้ หกสิบห้า ครั้ง ประตูได้ แปดร้อยยี่สิบ ประตู ประตูเสีย สามร้อยหกสิบ ประตู คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด คะแนนต่อเกม เปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ในการแพ้อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประตูได้เฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ สองจุดสามหก ประตูต่อเกม และประตูเสียเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ประตูต่อเกม ส่วนทางฝั่งมาริซิโอโปเชติโน่นั้นงานนี้ลงคุมเกมทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบ เกม ชนะไปทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เกม เสมอ หนึ่งร้อยสามสิบ เกม แพ้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เกม ประตูได้ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ประตู ประตูเสีย หกร้อยหกสิบ ประตู คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก ประตูต่อเกม เปอร์เซ็นต์ชนะ สี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์แพ้ ยี่สิบเก้า ก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ประตูเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า และประตูเสียเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นั่นเองครับนะนะผมเป็นว่างานนี้เปรียบเทียบระหว่างฝั่งซ้ายทางเป็นพอชฝั่งขวาเป็นเทนฮากนะฮะก็ดูว่างานนี้ใครจะได้คุมแมนยูถาวรซึ่งตัวผมนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นพอชแต่ด้วยที่ว่าแฟนๆแมนยูนั้นเชียร์เทนฮากก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะได้ใคร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ